สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ส่วนมากจะเป็นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วก็กระถาง หก นะคะ เป็นไซส์เอาไปตั้งแม่นะคะ โปรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สองต้นส่งฟรีนะคะ ถ้าหนึ่งต้นก็ส่งนะคะ ค่าส่งแบบโอนมาเหมา ห้าสิบบาท แบบเก็บปลายทางมาเหมา เจ็ดสิบบาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวัน เสาร์ ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ แต่ถ้า ส่งไม่ทันวันเสาร์ก็จะเป็นรอบวันจันทร์เลยนะคะ เพราะว่าวันเสาร์ไปรษณีย์เขาเปิดแค่ครึ่งวันนะคะ เรามาดูต้นที่หนึ่งกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นกิตติมาเจ็ดจิรานะคะ จะเป็นไม้ผ่าแผงมาจากเศรษฐีสุพรรณนะคะ เนี่ย เริ่มโตเต็มที่เขาก็จะกัดเป็นมีสีชมพูแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ส่วนต้นนี้ต้นที่ปูแบ่งนะคะ นี่นะคะ ล้นกระถางหกนิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มโตขึ้นเขาก็จะกัดหน้านี้มานะคะนี่ นี่นะคะ กิตติมาเจ็ดจิรานะคะ ช่วงนี้ราคาก็ยังยังสูงอยู่เนาะตัวนี้เนาะ ปูมีมาแบ่งนะคะ วันนี้หนึ่งกระถางเนาะปูแบ่งให้ที่ หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งให้นะคะ กิตติมาเจ็ดจิรานะคะ ใครยังไม่มีเนาะก็คือ ถ้าเอาไปอัพก็สามารถอัพขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยนะคะ เพราะว่าล้นกระถางหกมากเลยนะคะ อันนี้ใบใหม่เนาะ นี่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนไซส์โตมากเลยนะคะ กิตติมาเจจิรานะคะหกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ อันนี้จะพามาดูแม่พันธุ์ดารานพรัตน์นะคะ วันนี้มีมาแบ่งนะคะ นี่นะคะ หน้านี้สวยนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ตัวนี้จะเป็น ต้นพี่เนาะ ต้นพี่ที่เอามาตั้งแม่แทนแม่ที่ล้มไปนะคะ เขาก็จะด่างมาแบบนี้นะคะ ใบเขาใหญ่นะคะ เนี่ย เกิน เกินฝ่ามือปูเลยนะคะ ปูยังไม่ได้อัพกระถางเลย นี่นะคะ แต่ตัวเนี้ยมีลูกมาแล้ว ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ส่วนต้นที่แบ่งก็ จะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นี่นะคะ นี่ ต้นที่แบ่งล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะ ใครไวใครได้เนาะ ปูแบ่งให้ที่ต้นละ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะ สามารถอัพขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยนะคะ กระถางที่หนึ่ง นะคะ สองร้อยยี่สิบ นะคะ กระถางที่สองนะคะ นี่ใบล่าสุดเนาะ นี่นะคะ ใบเขาจะใหญ่ เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยอัพขึ้นสิบ สิบสองได้เลยแนะนำเนาะ นี่นะคะ จะได้อัพทีเดียว สองร้อยยี่สิบ นะคะ กระถางที่สอง นี่ด่างสวยๆเลย ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรมีสองต้นในกระถางนะคะ ล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะนี่นะคะ นี่เวลาโดนแดดศิลาเพชรนะคะปูให้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีสองต้นในกระถางเนาะศิลาเพชรนะคะนี่สวยๆเลย ต้นต่อไปจะเป็นวันพฤหัสนะคะล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วเหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ วันพฤหัสนะคะ นี่นะคะ ไซส์โตๆเลยวันพฤหัสนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นปีมะโรงนะคะสีหวานๆเลยนะคะปีมะโรงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะปีมะโรงนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น หนุมานผสานกายนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ป้ายมาแบบนี้ทุกใบนะคะ กระถางนี้ปูให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะหนุมานผสานกายนะคะล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นเล็บมังกรนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะเนี่ยด่างสวยๆแบบนี้เลย อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะเล็บมังกรนะคะใครไวใครได้เนาะปูให้ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะเล็บมังกรนะคะนี่สวยๆเลย ต้นต่อไปจะเป็นเพชรศรีปทุม นี่นะคะดูเวลาโดนแดดจะสวยมากนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะตัวนี้ชอบแดดมากนะคะ ล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะ เพชรศรีปทุมหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นอาจารย์เมืองไม้แยกหน่อนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะสองต้นในกระถาง นี่นะคะ อาจารย์เมืองนะคะกระถางนี้ปูให้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะมีสองต้นในกระถางเป็นไม้แยกหน่อนะคะจะโตไวนะคะอาจารย์เมืองนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นนกน้อยนำโชคนะคะมีสี่ต้นในกระถางนะคะแตกหน่อแตกหน่อแตกกอไวมากนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะนกน้อยนำโชคนะคะ นี่นะคะก็จะมีสี่ต้นในกระถางเนาะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะนกน้อยนำโชคนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเทพพนมนะคะเทพพนมดูต้นแม่เขาได้เลยนะคะโตมาก็จะออกเป็นป้ายชมพูนะคะ นี่นะคะกระถาง ห้าจุดห้า ปูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะสองร้อยบาทนะคะใครไวใครได้เนาะตัวนี้ ก่อนหน้านี้คือขายไม่ทันเลยนะคะขายดีมากนะคะเทพนม ต้นต่อไปจะเป็น หนุมานเผาลงกานะคะจะเป็นต้นของอาจารย์เสริมนะคะตัวนี้ก็ชอบแดดยิ่งได้แดดนะคะ เขาจะหน้าเข้มดุมากนะคะ ล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วเหมือนกันนะคะยิ่งเลี้ยงนอกแดดเออขอโทษค่ะยิ่งเลี้ยงนอกตู้นะคะจะสวยมากใครไวใครได้เนาะปูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทนะคะนี่นะคะโตมาเข้มๆดุๆเลยหนุมานเผาลงกานะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็น หงดารุณนะคะนี่มีสองต้นในกระถางนะคะสองต้นในกระถางเลยนะคะปูให้ที่สามร้อยบาทนะคะคุ้มสุดๆนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เลยนี่นะคะหน้ามาแล้วเนาะหงดารุณนะคะ สองต้นในกระถางนะคะสามร้อยบาทนะคะ ส่วนกระถางนี้จะมี สามต้นนะคะสามต้นแต่หน้าก็เริ่มมานะคะสามต้นนี้ปูให้ที่ สามร้อย ห้าสิบบาทใครไวใครได้เนาะกระถางที่สองนะคะกระถางที่หนึ่งสองต้นในกระถางสามร้อยบาทกระถางที่สองสามต้นในกระถางสามร้อยห้าสิบบาทนะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะคะหงดารุณนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นณชนแดนนะคะตัวนี้จะเป็นไม้คู่ฝักกับมณีล้อมเพชรนะคะ นี่นะคะเป็นด่างฮาร์ปมาเลยอันนี้ใบใหม่เนาะใบก่อนๆก็ด่างเกือบฮาร์ปนะคะเนี่ยด่างทุกใบด่างสวยเลยล้นกระถางหกนิ้วแล้วนะคะ ใบนี้บรรส่งปูอาจจะดึงให้เนาะนี่นะคะ ได้ไปคือไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะณชนแดนนะคะ นี่ดูชัดๆนะคะด่างสวยทุกใบมาฮาร์ปด้วยเหมือน รูปต้นที่ปูโชว์ให้ดูเลยนะคะนี่สามร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไป อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า จะเป็นองคตถือสารนะคะ ลูกสามเลยนะคะนี่ ไซส์โตมากเลยนะคะตอนนี้เลี้ยงนอกตู้ได้แดดก็จะสวยมากนะคะดูลูกเขา นี่นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนไว้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะองคตถือสารนะคะเป็นไม้เก่าที่สวยอีกหนึ่งตัวถ้าเลี้ยงนอกตู้นะคะแต่นี่ขนาดในตู้ก็ยังสวยขนาดนี้เลย นี่นะคะลูก สองแม่หนึ่งก็เป็นสามต้นเนาะตอนนี้เพิ่งโผล่มานี่นะคะ สามารถแยกออกมาปลูกได้นะคะแต่ไม่รู้ว่าหัว จะใหญ่ไหมนะคะ แต่มีแน่นอนหัว นี่นะคะองคตถือสารสองร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะนี่ กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ฟอร์มมาแล้วนะคะหลวงพ่อพูนนะคะปวงที่สองร้อยบาทนะคะ มีกระถางเดียวเนาะ ต้นต่อไปจะเป็น เจ้าปอแก้วนะคะล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วอันนี้ใบใหม่นะคะ เนี่ยยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มเปิดด่างออกมาเรื่อยๆนะคะนี่ ด่างปลาคาร์ฟเนาะนี่นะคะสองร้อยบาทนะคะเจ้าปอแก้ว ล้นกระถาง ห้าจุดห้า เลยนะคะสองร้อยบาท ต้นต่อไปนะคะจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ นี่นะคะสวยมากฟอร์มมาแล้วล้นกระถาง ห้าจุดห้า เหมือนกันนะคะดูต้นแม่ที่ล้มไปได้เลยนะคะไม่ผิดหวัง นี่นะคะตัวนี้จะเป็นไม้ใบใหญ่มากนะคะนี่ กระถางที่หนึ่งนะคะสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ กระถางที่สองนะคะนี่ ล้นแบบแทบไม่เห็นกระถางแล้วนะคะเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ มีมาแบ่งสองกระถางนะคะรอบนี้นี่นะคะหนึ่งตะวันพันดาว คุ้มสุดๆอัพขึ้นแนะนำถ้าไม่อยากเปลี่ยนบ่อยก็กระถางสิบสองไปได้เลยนะคะหนึ่งตะวันพันดาวสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ เรามาดูต้นต่อไปนะคะนี่ ดูหน้าเข้ามาแล้ว ขุนรัตนาวุฒินะคะ นี่ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะเป็นบอนเก่าที่สวยสวยมากเลยนะคะตัวนี้ชอบแดดนะคะเนี่ย หน้ากัดสีมาแล้วนะคะ ล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะปูแบ่งให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะขุนรัตนาวุฒินะคะ นี่นะคะ แบ่งสองกระถางนะคะกระถางที่หนึ่งแล้วก็กระถางที่สองนะคะเนี่ย หน้ามาแล้วเหมือนกันนะคะนี่ ไม่ผิดหวังนะคะขุนรัตนาวุฒินะคะ ต้นต่อไปนะคะจะเป็นดารานพรัตน์นะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ เนี่ยเขาก็ป้ายมาแบบนี้เลย ป้ายทุกใบนะคะ นี่นะคะล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่า ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินนะคะอยู่ได้อีกสักสองเดือนเลยนะคะนี่นะคะกระถางที่หนึ่งนะคะปูให้ที่ สองร้อยหกสิบบาทนะคะดารานพรัตน์นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะนี่ใบใหม่เนาะเขาก็จะ ด่างเขาก็จะ ป้ายมาแบบนี้เลยนี่นะคะออกเขียวแต่ว่าไม่ใช่เลกาซี่เนาะ นี่นะคะก็ขายในนามดารานพรัตน์นะคะกระถางที่สองนะคะสองร้อยหกสิบบาทนะคะมีมาแบ่งสองกระถางนะคะดารานพรัตน์นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นจตุรเทพนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะปูแบ่งที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะเนี่ยเป็นไม้เหลืองเป็นบอนกาบนะคะยิ่งโตกระดูกแดงจะยิ่งชัดมากนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามนะคะนี่สวยๆเลย นี่นะคะจตุรเทพนะคะ มาดูต้นไฮไลท์กันนะคะ ใคร เคยเห็นเคยได้ยินหรือยังไม่เคยได้ยินเนาะ เป็นมนบางมนบางแสนนะคะ จะเป็นไม้ผ่าแผงมาจาก เพชรจอมทองนะคะเนี่ยผ่าแผงมาจากเพชรจอมทองนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ นี่นะคะ ดูต้นแม่เขาได้เลยนะคะ ใครไวใครได้เนาะปูมีมาแบ่งแค่กระถางเดียวนะคะ วันนี้ปูแบ่งให้ที่ หกร้อยบาทรวมส่งนะคะต้นนี้หกร้อยบาทรวมส่งนะคะ เป็นไม้ใหม่นะคะ คนยังมีไม่เยอะนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่นะคะ มนบางแสนนะคะ ผ่าแผงมาจาก เพชรจอมทองนะคะ นี่ หกร้อยบาทรวมส่งนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ